สวัสดีครับพบกับสุรกาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ Breaking News จวดพี่น้องจวดซานาบ่มีดอกซันนี่จวดอย่างเดียว แฟนผีใจฟูสื่อกาตาร์เปิดเผยซีกเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จแล้ว ประสบความสำเร็จ อวทานนะครับสื่อของกาตาร์ระบุซีดยาซิมบินอมัดอัลธานีเข้าซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จแล้ว และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ด้วย ซีดยาซิมบินอมัดอัลธานีครับนักธุรกิจชาวกาตาร์ประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตามการรายงานจากอวทานสื่อของประเทศกาตาร์นะครับโอ้ยบ่ได้ตั๋วได้ครับพ่อแม่พี่น้องข่าวออกมาเต็มฟีดอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องหากผมตั๋วเนี่ยให้ผมกินเขาก็ขี่กันย่อมครับซิดยาซิมกับเซอร์จิมไรคลิฟนะครับมหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักรเป็น2รายที่แสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายหลังตระกูลเกลเซอร์ประกาศพร้อมขายทีมตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วตั้งหลายต่อหลายครั้งเพียงแต่ตระกูลเกลเซอร์ยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นเด็ดขาดว่าจะทำยังไงดีทั้งนี้ก่อนหน้านี้นะครับกระแสข่าวเทไปในทิศทางที่ว่าเลดคลิฟเป็นตัวเต็งอันดับที่1ที่จะได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาครอบครองแต่อีกไม่กี่วันต่อมาซิดยาซิมก่อนตัดสินใจยื่นข้อเสนอสู้ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอีกด้วย กระทั่งล่าสุดนะครับอัลวาทานก็แฉว่าซิดยาซิมประสบความสำเร็จกับภารกิจนี้แล้วซึ่งมีการประกาศถึงดีลนี้ในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วยโดยข้อเสนอซิดยาซิมจะอยู่ที่ราวๆ 5,000 ล้านปอนด์ประมาณ 215,000 ล้านบาทและเขาจะเข้ามาครอบครองทีมแบบ 100% รวมถึงการช่วยล้างหนี้สินทั้งหมดของแมนยูอีกด้วยนะฮะสำหรับอวตารครับถือเป็นสื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลของซิกยาซิมเพราะว่าซิสอามัดบินยาซิมบินจาเซอร์อัลธานีบิดาของซิกยาซิมนั้นถือหุ้นกับสื่อรายนี้อยู่ถึง 50% ด้วยกันนะครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องจบสักเถื่อครับบาปตานี่แหละครับอยู่แบบคนรวยแหละครับพ่อแม่พี่น้องบานี้เงินมหาศาลครับพ่อแม่พี่น้อง รับกระแสจ่อขายเทียมหุ้นแมนยูราคาขึ้นสูงปี๊ดหุ้นราคาขึ้นหุ้นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์มีราคาที่สูงขึ้นพร้อมๆกับกระแสข่าวที่บอกว่าเซดยาซิมบินอามัดอัลธานีประสบความสำเร็จในการขอเทคโอเวอร์แมนยูแล้ว หุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กมีราคาเพิ่มขึ้นเกิน3เหรียญสหรัฐประมาณ102บาทภายในระยะเวลาเพียงแค่1ชั่วโมงจนทำให้ราคาหุ้นอยู่ที่ตอนนี้ 23.67 เหรียญสหรัฐอเมริกาประมาณ 804.7 บาท อนาคตของปีศาจแดงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่กลุ่มเกลซ่ากลุ่มเจ้าของทีมรายปัจจุบันประกาศเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าพร้อมพิจารณาข้อเสนอที่อยากจะลงทุนกับแมนเชสเตอร์ทั้งในรูปแบบการขอเทคโอเวอร์ไปเลยหรือการซื้อหุ้นเพียงแค่บางส่วนทั้งนี้นะเมื่อไม่นานมานี้ก็มีกระแสข่าวลือว่าซิดยาซิมบินอมัดอัลธานีนักธุรกิจชาวกาตาร์ประสบความสำเร็จในการซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วโดยสื่อรายงานข่าวนี้เป็นสื่อจากกาตาร์ที่เป็นบิดาของซิดยาซิมถือหุ้นอยู่ครึ่งหนึ่งด้วยซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศดีลนี้อย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้เช่นเดียวกันในขณะที่กระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นแมนยูนั้นก็มีการขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามไปด้วยซึ่งหุ้นของแมนยูก็ขึ้นไปเป็น 23.67 เหรียญสหรัฐต่อหุ้นแล้ว ถือเป็นราคาหุ้นที่สูงที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเลยนะครับ โอ้โหฝ่าวไปลงทุนนะแม่พ่อแม่พี่น้อง Breaking News สะเทือนพรีเมียร์ลีกลือหนักหลังซีคยาซิมเทคโอเวอร์สำเร็จแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าคิลิยันเอ็มบัปเป้หลังจากมีรายงานจากกาตาร์ว่าซีคยาซิมบรรลุข้อตกลงเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ฟาบริซิโอ โรมาโนได้โพสต์ข้อความยืนยันว่าคิลิยันเอ็มบัปเป้จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมง ล่าสุดกระแสมาแรงอย่างมาก รายงานจากสื่อต่างประเทศ ว่าคิลิยันเอ็มบัปเป้บรรลุข้อตกลงย้ายสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว หลังจากตกลงค่าตัวกับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยมูลค่า 150 ล้านยูโร คิลิยันเอ็มบัปเป้จะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยระยะสัญญา 5 ปี จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2018 ตอนนี้ระบุวันเข้าตรวจร่างกายกันแล้ว และทุกอย่างจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งข่าวนี้นะครับก็เป็นจากฝั่งของกาตาร์รายงานมานะครับ แน่นอนนะครับท่านผู้ชมเคยจำได้ไหมนะครับว่าก่อนที่ท่านซีคยาซิมนั้นจะเข้ามาซื้อแมนยูก็มีนโยบายหรือว่ามีแผนงานนะครับบอกว่าถ้าหากเข้ามาซื้อทีมแมนยูได้สำเร็จเขาจะคว้าตัวคีลิยันเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้นะฮะโอ้โหถ้าหากเป็นเรื่องจริงนะครับรับรองว่ากระหึ่มโลก โรมาโนเปิดเผยตัวการใหญ่ทำให้แมนยูยังไม่ได้เมสันเมาท์แม้บรรลุข้อตกลงกันแล้ว ตกลงจบไปแล้วแต่ยังย้ายทีมไม่ได้ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังสายฟุตบอลชื่อดังออกมารายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเมสันเมาท์เพลย์เมเกอร์ดีกรีทีมชาติอังกฤษของเชลซีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีรายงานว่าสัญญาส่วนตัวไม่ใช่ปัญหาของอยู่นี้แต่อย่างไรก็ตามโรมาโนเปิดเผยว่าปัญหาที่ทำให้ยังไม่สามารถเปิดตัวได้ก็เป็นเพราะว่าค่าตัวที่ยังไม่สามารถเจรจากันลงตัวกับเชลซีนั่นเองโดยมีรายงานว่าเชลซีเรียกร้องอยากได้ตัวแพงถึง 80 ล้านยูโร ราว 2.19 ล้านบาท ซึ่งทางบริหารของปีศาจแดงก็มองว่าแพงจนเกินไปสำหรับผลงานของเมสันเมาท์ในซีซั่นนี้ทำไป 3 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 35 นัดในทุกรายการ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวมีค่าตัวอยู่ที่ราว 65 ล้านยูโร หรือประมาณ 2.4 พันล้านบาทนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้นะครับข่าวทุกสำนักนะครับรายงานเป็นเสียงเดียวกันแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถูกเทคโอเวอร์จากท่านซีดยัสซิมบิวมัดอัลธานีเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการและรายละเอียดต่างๆนะครับโดยคาดกันว่าน่าจะอยู่ที่ 5,500 ล้านปอนด์นะครับสำหรับการซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะเป็นการสร้างทีมใหม่นะครับโดย เจ้าชายแห่งกาตาร์นั้นออกมายืนยันนะครับว่าจะซื้อผู้เล่นที่ดีที่สุดเข้ามาสู่ทีมแมนยูนะครับแฟนๆก็ต้องลุ้นนะครับดีลแรกจะเป็นดีลไหนนะครับแต่มีการยืนยันว่าน่าจะเป็นดีลคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับช็อกโลกกันเลยทีเดียวนะครับและรายต่อไปก็อยากได้ใครก็สบายแล้วครับตอนนี้มีเงินนะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ไม่ใช่ทีมที่ร่ำรวยที่สุดแล้วนะครับแต่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับหุ้นของสโมสรก็พุ่งทะยานขึ้นนะครับเหมือนกับการเทคโอเวอร์นั่นเองนะครับและแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวเย็นนี้ Breaking News ปิดดีลเทคโอเวอร์แมนยูสำเร็จ